สหกรณ์การเกษตรสิงหนครจำกัด ตั้งอยู่ในอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มีการท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิถีชีวิตชุมชน และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่มีภูมิทัศน์สวยงาม มีโบราณสถานที่เป็นเอกลักษณ์มากมาย เช่น วัดเก่า คูเมือง ป้อมกำแพงเมืองเก่า ดังนั้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน และหาแนวทางการพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน โดยเพิ่มศักยภาพชุมชนในการบริหารจัดการตนเอง และพัฒนาแหล่งการเรียนรู้สู่การท่องเที่ยวให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน รวมทั้งสร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือน เกิดความสามัคคีระหว่างชุมชน ช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน และเพื่อดำเนินกิจกรรมให้สอดคล้องกับกรอบวิสัยทัศน์และเป้าหมายของสหกรณ์ คือ พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ตามวิถีสหกรณ์ต้นแบบสหกรณ์การเกษตร สิงหนครจำกัด จึงได้จัดทำโครงการเรียนรู้สู่การท่องเที่ยว
โครงการเรียนรู้สู่การท่องเที่ยว ซึ่งอยากจะให้ ชาวบ้านหรือว่าบุคคลที่ยังไม่รู้จักอำเภอสิงหนครได้รู้ แล้วก็ว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่ใดบ้าง แล้วก็สามารถมาท่องเที่ยวได้โดยผ่านสหกรณ์การเกษตรสิงหนครจำกัด เพื่อที่จะนำสู่การท่องเที่ยวภายในอำเภอตลอดระยะเวลาเรามีทริปที่จัดให้ทั้งค้างคืน แล้วก็ วันเดียวกลับได้อย่างนี้นะคะ
ครับสหกรณ์การเกษตรสิงหนครจำกัดก็ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการเรียนรู้สู่การท่องเที่ยวของอำเภอสิงหนคร ซึ่ง สำหรับโครงการนี้นะครับก็ได้รับการ อนุมัติ และก็เห็นชอบจากคณะกรรมการโครงการเรียบร้อยแล้ว โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆก็คือเพื่อสร้างรายได้ ให้กับชุมชน และก็เป็นการแนะนำแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ที่สำคัญของอำเภอสิงหนครครับผม
โครงการนะคะนำเที่ยวเมืองสิงหนคร ซึ่งเป็นโครงการที่สหกรณ์การเกษตรสิงหนครจำกัดนะคะ ได้ คิดขึ้นมานะคะถือว่าเป็นโครงการดีๆ มากอะค่ะที่จะได้ ทำให้คนในจังหวัดสงขลาหรือว่าคนในอำเภอสิงหนครเองนะคะ ได้รับ รู้ว่าของดีของสิงหนครนะคะมีอยู่มากมายนะคะ ซึ่งวันนี้ one day trip นะคะที่จะได้นำ ให้กับคณะที่จะไป เรียนรู้ตรงนี้ค่ะได้รับรู้นะคะว่า เรามีของดีของสิงหนครจริง ๆ ค่ะขอบคุณค่ะ
วัตถุประสงค์1เพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกสหกรณ์ ผู้นำสหกรณ์ ฝ่ายบริหารและฝ่ายจัดการสหกรณ์ในการรับรู้บทบาทของกลุ่มและการบริหารจัดการตนเอง ในการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนให้เกิดความยั่งยืน และสามารถเชื่อมโยงกับแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงได้ 3. เพื่อสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มอาชีพให้มีรายได้ กลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการ ผู้นำกลุ่มสมาชิกสหกรณ์การเกษตรสิงหนครจำกัด บุคลากรสหกรณ์ในจังหวัดสงขลา เครือข่ายสหกรณ์ในประเทศไทย และบุคคลทั่วไป กิจกรรมของโครงการเยี่ยมชมโบราณสถานที่เป็นอัตลักษณ์ของอำเภอสิงหนคร ประตูเมือง วัดสุวรรณคีรี วัดบ่อซับ วัดสิริวัณณาวาส ชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ อุโบสถมหาอุด เยี่ยมศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนสตรีตำบลหัวเขา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร โดยมีคุณพีระเนตรบุญสิทธิ์เป็นประธานศูนย์ มีสมาชิกจำนวน 15 คน มีผลิตภัณฑ์หลัก 2 ประเภท ประเภทแรก คือมะม่วงเบาแปรรูป ได้แก่ น้ำมะม่วง มะม่วงแช่อิ่ม และมะม่วงดองเกลือ ซึ่งใช้มะม่วงเบาในพื้นที่อำเภอสิงหนคร มาแปรรูปประเภทที่ 2 ผ้าย้อมสีธรรมชาติ เสร็จสิ้นกิจกรรมช่วงเช้า พักรับประทานอาหารเที่ยงณ ศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนสตรี ตำบลหัวเขา ลงเรือบ้านปลาหมายเลข 9 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลสทิงหม้อ อำเภอสิงหนคร จัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ และตัวแทนนักศึกษาในพื้นที่กว่า 300 คน ได้รวมตัวสร้างบ้านปลา หรือซุ้มปลาขึ้นในทะเลสาบสงขลา เป็นสัญลักษณ์หมายเลข 9 ทำด้วยวัสดุจากธรรมชาติ เยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเครื่องปั้นดินเผา ตำบลสทิงหม้อ เอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาในสทิงหม้อคือ 1. เนื้อดินอันเป็นตัวของผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดจะมีสีและความละเอียดต่างจากเครื่องปั้นจากแหล่งอื่น 2. ลักษณะรูปแบบที่เด่นเป็นเอกลักษณ์ของตนเอง มี 3 ชนิด คือ หม้อหุงต้ม หม้อสวดหรือสวด และเพล้ง3สีผิวของผลิตภัณฑ์จะเป็นสีแดงเรื่อคล้าย สีหมากสุก ทั้งนี้เครื่องปั้นสทิงหม้อมีบทบาทกว้างขวางเกี่ยวกับกิจกรรมในชีวิตประจำวันของคนใต้ เช่น การหุงต้ม สักการะพ่อท่านคง วัดป่าขาด และเยี่ยมชมสวนเทพหยา ตำบลป่าขาด เทพหยาเป็นชื่อของหมู่บ้านเพื่อให้เกียรติกับหมู่บ้าน จึงตั้งเป็นชื่อสวนและตลาด เริ่มเปิดสวน เมื่อปี 2564 จุดเด่น คือเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเต็มรูปแบบและศูนย์เรียนรู้เกษตรตามศาสตร์พระราชา ผลที่คาดว่าจะได้รับประการแรก ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจในแนวทางการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ประการที่ 2 เกิดการกระจายรายได้ในชุมชน จากการท่องเที่ยว การจำหน่ายสินค้าและการบริการ ประการที่ 3 เป็นการประชาสัมพันธ์สหกรณ์ไปยังบุคคลทั่วไป สร้างการรับรู้การดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆของสหกรณ์ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อระบบสหกรณ์ ส่งผลให้สหกรณ์มีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้น